สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างไก่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาทำคลิปแกะกล่องนะครับเป็นเครื่อง iPad Gen แปด นะครับลูกค้าส่งเข้ามาเพิ่มความจุนะครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าก็ส่งมาโดยขนส่งของทางเคอรี่นะครับส่งเข้ามาที่ร้านเรานะครับอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเบอร์โทรลูกค้านิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อร้านเรานะครับเพราะว่าร้านเราเนี่ยมีที่ตั้งนะครับชัดเจนนะครับสามารถตรวจสอบได้หลายช่องทางนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่กำลังสงสัยว่าส่งเครื่องมาซ่อมกับเราเนี่ยเครื่องจะสูญหายหรือเรามีหน้าร้านหรือเปล่าเรามีครบแน่นอนนะครับสามารถตรวจสอบได้นะครับโอเคอันนี้ก็เบื้องต้นลูกค้าเห็นคลิปใน YouTube ที่ลงไปนะครับแล้วก็เครื่องลูกค้าเนี่ยเป็น iPad Gen แปด นะครับลูกค้าต้องการเพิ่มความจุเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็ติดต่อสอบถามเข้ามาทาง Line แอดของร้านแล้วก็ส่งเครื่องเข้ามาทำเลยโอเคเดี๋ยวเราก็จะแกะกล่องนะครับให้เห็นไปพร้อมๆกันเลยว่าของเราเนี่ยมีลูกค้านะครับส่งเข้ามาทำจริงนะครับแต่เราก็ทำเองทั้งหมดไม่มีการส่งงานต่อที่ใดทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ อันนี้ลูกค้านะครับก็ส่งมายกกล่องเลยนะครับ ใส่เข้ามาในกล่องเลยของเดิมนะครับด้านหลังเครื่องนะครับ ก็จะเป็นรุ่น iPad นะครับ Gen แปด ตัว Wi-Fi ความจุเดิมก็จะเป็น สามสิบสอง กิกนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นใบนะครับที่ลูกค้าเขียนรายละเอียดที่ติดต่อเข้ามานะครับ ก็จะเป็นเพิ่มความจุจาก สามสิบสอง กิกนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก อันนี้ลูกค้าส่งมาจากจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เทสความจุเดิมเช็คทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการเปลี่ยนกันครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในตัวเครื่องนะครับ ความจุเดิมตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะซูมให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับของเดิมเป็น สามสิบสอง กิก ตอนนี้ลูกค้าใช้ไปนะครับ เหลือพื้นที่ให้ใช้อยู่ประมาณ สิบห้า กิกะไบต์นะครับ โอเค ตัวของลูกค้าก็จะเป็นตัว Wi-Fi ธรรมดานะครับทีนี้ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนชิปความจุนะครับ เดี๋ยวผมจะนำตัวเครื่องเนี่ยไป backup ข้อมูลทั้งหมดของลูกค้านะครับไว้ในคอมพิวเตอร์ก่อน เวลาเราเปลี่ยนชิปเสร็จผมก็จะดึงข้อมูลต่างๆที่ backup ไว้นะครับกลับคืนให้ลูกค้า แล้วข้อมูลมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ การเพิ่มความจุของตัว iPad นะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone ของทางร้านเนี่ย ถ้าลูกค้าจำรหัส Apple ไอ ดี ได้นะครับจำทั้งรหัสทั้ง ไอ ดี ได้ทั้งหมดนะครับ ข้อมูลลูกค้าจะอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะทำการ backup ข้อมูลก่อนทำการเปลี่ยนชิปหน่วยความจำนะครับ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมก็จะเอาตัวเครื่องนะครับไป backup ข้อมูล แต่ว่าจะอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ เพราะว่าขั้นตอนการ backup เนี่ยบางทีกินเวลาเป็นชั่วโมงนะครับ ก็เลยอาจจะต้องข้ามขั้นตอน แต่ว่าจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆว่าขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะเก็บข้อมูลทั้งหมดในตัวเครื่องเนี่ยเอาไว้ก่อนทำการเปลี่ยนชิปครับโอเคครับ ตอนนี้ผมก็เอาตัวเครื่องนะครับไป backup ข้อมูลนะครับทั้งหมดลงคอมพิวเตอร์ไปแล้ว แล้วก็ไปเก็บค่านะครับ serial ต่างๆ ที่ตัวเมนบอร์ดจะต้องใช้เนี่ยที่เราจะต้องนำมาเขียนในเม็ดใหม่เนี่ยเอามาเขียนไว้ที่ชิปตัวที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ชิป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับที่เราเตรียมไว้ที่จะเปลี่ยนนะครับ อันนี้ผมก็เขียนข้อมูลเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการทำเพราะว่ากลัวคลิปมันจะยาวจนจนเกินไปนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะแกะตัวเครื่องนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวเมนบอร์ดเนี่ยมายกเปลี่ยนชิปหน่วยความจำกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็แกะตัวเมนบอร์ดนะครับออกจากตัว body เรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีผมอาจจะไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการแกะหน้าจอหรือว่าแกะเครื่องออกจากตัวบอร์ดนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไป มันจะเป็นการเน้นรายละเอียดจุดอื่นซะมากกว่า ตัวนี้เดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายคลิปนะครับให้เห็นถึงวิธีการเปลี่ยนชิปซะมากกว่าการแกะเครื่องนะครับ เพราะว่างานตัวนี้มันไม่ใช่งานที่เป็นลักษณะการเปลี่ยนจอหรือว่าอะไรเงี้ย ผมเลยอาจจะไม่ได้เน้นงานถ่ายตรงนั้นนะครับ เผื่อลูกค้าจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมไม่แกะเครื่องให้ดูอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ก็ตัวนี้นะครับเมนบอร์ดที่เอาออกมาแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือบอร์ดของตัว iPad ตัว Gen แปด นะครับ เป็นปีอ่าตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ซี พี ยู มันนะครับ ที่เราเห็นตอนที่มีการ present เปิดตัวที่จะบอกถึงรุ่น ซี พี ยู ที่เป็น เอ สิบสอง เอ สิบ เอ สิบเอ็ด เอ็ม วัน อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดำๆตรงนี้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็น ซี พี ยู ที่เป็นชิปตัว เอ สิบสอง ของทาง Apple นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดระบบจ่ายไฟ พวก ไอ ซี Power ระบบชาร์จ ชุดนี้ก็จะเป็นชุด Wi-Fi นะครับ หน่วยความจำตรงนี้ที่เราจะทำการยกเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยเป็น สามสิบสอง กิก ตรงนี้นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือชิปใหม่ที่เราเตรียมไว้นะครับโอเค ทีนี้นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปยกชิปหน่วยความจำนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะสกอตเทปกันความร้อนเพื่อป้องกันตัว ซี พี ยู หรือว่าตรงจุดอื่นเนี่ยให้มันสัมผัสความร้อนนะครับ น้อยที่สุดนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นซิลิโคนนะครับที่เอาไว้สำหรับพวกระบายความร้อนอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะไปที่ตรง ซี พี ยู เลย เพราะว่าเราจะให้ความสำคัญกับตรง ซี พี ยู ที่สุดนะครับ เพราะว่าจะไม่ให้ความร้อนเนี่ยไปสัมผัสมันเลย หรือว่าไปสัมผัสเนี่ยก็ให้มันระบายออกทางจุดอื่นนะครับ โอเค พอแปะเสร็จผมก็จะปาดให้มันบางนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะเอาตัวแผ่นตัวนี้นะครับ เป็นสกอตเทปนะครับกันความร้อนโอเค ผมก็จะแปะนะครับ สกอตเทปกันความร้อน แล้วก็ด้านในก็จะแปะไปด้วยซิลิโคนระบายความร้อนอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันเวลาความร้อนมันโดนตัวบอร์ดเนี่ย มันก็จะระบายนะครับ ผ่านซิลิโคนตรงนี้ออกมาตัว ซี พี ยู หรือว่าชิปตัวอื่นๆเนี่ย ก็จะสัมผัสความร้อนน้อยที่สุดนะครับ จริงๆมันไปไม่ถึงหรอกครับ เพราะว่าเราเป่าแค่ความร้อนเนี่ยลงแค่จุดนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็ป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ เพื่อความชัวร์ โอเคครับ หลังจากที่เราแปะสกอตเทปแล้วก็แปะซิลิโคนกันความร้อนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการยกแล้วก็เปลี่ยนชิปหน่วยความจำนะครับพอดีผมลืมแปะด้านบนด้วยมันมีซ็อกเก็ตนะครับที่เป็นพลาสติกอยู่ เดี๋ยวเราก็แปะกันเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการยกชิปเดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นขั้นตอนแล้วก็ตอนจังหวะที่ยกชิปเปลี่ยนเลยนะครับลูกค้าจะได้ไม่ข้องใจว่าวิธีการเปลี่ยนเนี่ยยกเปลี่ยนเนี่ยมันยกแบบไหนนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ทำความสะอาดบอร์ดนะครับแล้วก็เก็บขาตะกั่วเก่านะครับที่ตัวเมนบอร์ดเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับสังเกตได้เลยว่าเนี่ยมันจะเรียบเสมอกับตัวบอร์ดเพราะเวลาเรายกชิปเก่าออกเนี่ยมันจะเหลือเศษตะกั่วเดิมหรือว่าคราบต่างๆตรงนี้ผมก็ได้ทำความสะอาดนะครับแล้วก็เก็บขาตะกั่วเก่าทั้งหมดออกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ตัวเมนบอร์ดนะครับก็พร้อมที่จะวางตัวชิปเม็ดใหม่แล้วนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำชิปตัวใหม่นะครับที่เราเตรียมไว้ที่เป็นตัวหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับเอามาวางให้กับตัวเมนบอร์ดตรงนี้นะครับชิปที่เราเตรียมไว้ เหมือนเดิมครับก่อนที่จะวางหรือว่าเป่าความร้อนลงที่ตัวบอร์ดเราก็จะเอาตัวทองแดงนะครับมาช่วยระบายความร้อนที่ ซี พี ยู อีกชั้นเหมือนตอนที่เรายกออกนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะต้องส่องกล้องนะครับเพื่อที่จะดูตำแหน่งของชิปนะครับให้มันตรงตามตำแหน่งเพราะว่าบางทีเราไม่ส่องกล้องเนี่ยมันจะมองเห็นไม่ละเอียดอาจจะทำให้ขาหรือว่าตำแหน่งของขายึดที่ตะกั่วเนี่ยมันอาจจะคลาดเคลื่อนไปนะครับ โอเคตอนนี้ตัวชิปนะครับก็วางตรงตามตำแหน่งที่ตัวบอร์ดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเป่าวางชิปกันเลยนะครับ โอเค เท่านี้ก็เสร็จขั้นตอนในการวางตัวชิปเม็ดใหม่ให้กับตัวบอร์ดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะรอตัวเมนบอร์ดนะครับ เย็นสักครู่หนึ่งนะครับ ให้มันกลับเข้าสู่อุณหภูมิปกติก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำตัวบอร์ดเนี่ยไปประกอบกับตัว body นะครับ หน้าจอ แล้วก็นำตัวเครื่องนะครับ ไปลงโปรแกรม แล้วก็ backup ข้อมูล อ่า restore ข้อมูลนะครับ ที่เรา backup ไว้ก่อนหน้าที่เราจะเปลี่ยนชิปเนี่ยกลับคืนให้ลูกค้าแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่อง test กันนะครับว่าหลังจากเราเปลี่ยนชิปลงโปรแกรมแล้ว restore ข้อมูลแล้วข้อมูลอยู่ครบไหมแล้วก็ความจุเนี่ยจากเดิมที่เป็น สามสิบสอง กิกจะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หรือยังนะครับโอเคครับตอนนี้ตัวเมนบอร์ดนะครับก็เข้าสู่อุณหภูมิปกติแล้วนะครับหายร้อนแล้วเดี๋ยวทีนี้เราก็จะนำตัวเมนบอร์ดนะครับไปประกอบกับตัว body แล้วก็หน้าจอแล้วก็นำไปต่อคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะลงโปรแกรมกันนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะแปะตัวสกอตเทปกันความร้อนตรงนี้นะครับออกทั้งหมดเลย โอเคตอนนี้เราก็แปะตัวสกอตเทปกันความร้อนนะครับทั้งหมดออกแล้วจริงๆนะครับความร้อนที่เราเป่าเนี่ยมันจะอยู่แค่โซนด้านบนตรงนี้จริงๆมันมาไม่ถึงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าที่เราแปะไว้นะครับเพื่อความ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยจะไม่มีโอกาสมาถึงตัว ซี พี ยู เด็ดขาดนะครับโอเคอันนี้ก็ระวางชิปลงไปเรียบร้อยนะครับ โอเคครับทีนี้เราก็จะนำตัว sink นะครับที่ใช้ตัวป้องกันนะครับตัวพวกชุด ไอ ซี เนี่ยกลับคืนให้กับตัวบอร์ดนะครับ เรียบร้อยนะครับหลังเปลี่ยนชิปนะครับเราก็จะประกอบทุกอย่างกลับคืนให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับอันนี้เราก็จะเหมือนเครื่องไม่เคยซ่อมมาเลยนะครับเพราะว่าเราจะประกบกลับคืนให้ทุกจุดนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะนำตัวบอร์ดนะครับมาประกอบกับตัว body นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ประกอบตัวเมนบอร์ดนะครับกลับคืนให้กับตัวเคสนะครับ ต่อเชื่อมต่อแบตเตอรี่ เชื่อมต่อสายแพรต่างๆนะเชื่อมต่อชุดกล้องนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดที่ตัวอยู่กับตัว body เนี่ยกลับสู่ให้กับตัวเมนบอร์ดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะนำหน้าจอเนี่ยมาเชื่อมต่อแล้วก็นำตัวเครื่องนะครับไปลงโปรแกรมกันครับ โอเค ผมก็จะประกอบแค่นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องลงโปรแกรมแล้วก็ test ระบบทุกอย่างทั้งหมดก่อน ก่อนที่จะไขนะครับ ตัว sink ที่ยึดติดใช้ตัวยึดหน้าจอนะครับ กลับคืนแล้วก็ลงกาวใหม่ ทีนี้เราจะยังไม่ลงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเผื่อเราลงโปรแกรมเสร็จแล้วเรา test ทุกอย่างหรือว่าติดขัดบางจุดเนี่ยเราต้องมาแกะเครื่องใหม่เนี่ยอันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องการแกะหน้าจอหลายรอบนะครับ มันก็อาจจะทำให้ตัวหน้าจอช้ำหรือว่าเสี่ยงแตก ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแค่วางหน้าจอไว้แค่นี้ก่อน จะยังไม่ประกอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเอาไว้ในการ test หลังลงโปรแกรมทั้งหมดนะครับ ให้ครบทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราค่อยมาประกอบอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เชื่อมต่อทั้งหมดเรียบร้อย เราก็จะนำตัวเครื่องนะครับไปเชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ครับ ครับหลังจากที่เรานะครับเอาตัว iPad นะครับเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวโปรแกรม iTunes นะครับในการลงโปรแกรม ทีนี้พอเราเปิดโปรแกรม iTunes ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะแจ้งเลยว่าตรวจพบ iPad นะครับในโหมดกู้คืน เพราะว่าชิปที่เราลงไปเนี่ยมันยังไม่มีข้อมูลนะครับเราจะต้องทำการกู้คืนหรือว่าลงซอฟต์แวร์ให้มันซะก่อนนะครับเราก็จะสั่งให้ตัว iTunes เนี่ยลงโปรแกรมให้มันนะครับโอเคครับพอเราสั่งให้ตัว iTunes นะครับกู้คืน iPad มันก็จะทำการโหลดนะครับซอฟต์แวร์เวอร์ชันปัจจุบันณวันนี้นะครับน่าจะเป็น สิบสี่จุดสี่จุดเจ็ด น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทีนี้เดี๋ยวมันก็จะโหลดซอฟต์แวร์ประมาณ ห้า นาทีเดี๋ยวพอโหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะทำการลงให้กับตัว iPad นะครับเดี๋ยวเราก็จะรอให้มันโหลดเสร็จแล้วก็รอให้มันทำกระบวนขั้นตอนการโหลดการลงโปรแกรมจนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา test กันอีกทีนึงครับโอเคครับทีนี้หลังจากขั้นตอนนี้นะครับที่เมื่อกี้ตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะขึ้นสถานะโหลดไฟล์ตรงนี้เมื่อกี้ตอนนี้มันก็เปลี่ยนสถานะเป็นกำลังกู้คืนซอฟต์แวร์นะครับให้กับตัว iPad ขั้นตอนนี้ก็คือตัวโปรแกรม iTunes เนี่ยมันกำลังเขียนนะครับตัวซอฟต์แวร์เนี่ยให้กับตัวชิปหน่วยความจำเม็ดใหม่นะครับที่เราเปลี่ยนไปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ตัวโปรแกรม iTunes นะครับ ก็สั่งให้ตัว iPad เนี่ย restart หลังจากที่กู้คืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอตัว iPad นะครับ restart แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาอีกหนึ่งรอบ
เอาไว้ใช้สแกนอย่างเดียว
โอเคครับ ตอนนี้ตัวเครื่องนะครับก็เปิดขึ้นมาแล้ว แต่ว่าของเดิมเนี่ยก่อนที่เราจะ backup หรือว่าเปลี่ยนชิปเนี่ยลูกค้านะครับได้ใส่ตัว Apple ไอ ดี หรือว่าตัว iCloud ไว้ในตัวเครื่อง ทีนี้เวลามีการลงโปรแกรมหรือว่าล้างข้อมูลใหม่เนี่ยตัวเครื่องนะครับจะต้องให้เรายืนยันตัว Apple ไอ ดี กับรหัสผ่านของเดิมนะครับที่ใส่ไว้กับในตัวเครื่อง เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของหรือว่าเครื่องเนี่ยไม่ได้ถูกขโมยหรือว่าได้มาโดยการที่ไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปขอตัว iCloud ลูกค้ามากรอกแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป test เครื่องกันอีกทีนึงครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ไปขอรหัสตัว Apple ไอ ดี ลูกค้านะครับ มากรอกเรียบร้อย ตัวโปรแกรมมันก็จะ ดีดข้ามหน้าเมื่อกี้ที่มันถามตัวรหัสผ่านขึ้นมานะครับ ทีนี้พอถึงขั้นตอนนี้มันก็จะถามเราว่าเราจะกู้ข้อมูลสำรองหรือเปล่า หรือว่าจะตั้งค่าเป็นเครื่องใหม่เลย ถ้าตั้งค่าเป็นเครื่องใหม่เลยก็คือข้อมูลมันก็จะเป็น ข้อมูลที่ว่างเปล่าเหมือนตอนเราซื้อเครื่องใหม่ๆ แต่ถ้าเกิดว่าเรากู้ข้อมูลเนี่ย มันก็จะดึงข้อมูลเก่าที่เราเก็บไว้ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนชิปนะครับกลับคืน ฉะนั้นอันนี้นะครับผมจะกู้ข้อมูลให้ลูกค้าที่ผม backup ไว้ข้อมูลลูกค้าก็จะอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะสั่งให้ตัวโปรแกรมนะครับกู้คืนไปเลย ตัวโปรแกรมมันก็จะทำการกู้คืนข้อมูลสำรองนะครับของเครื่องนี้ที่เราเก็บไว้ก่อนหน้านี้นะครับกลับคืนให้กับตัวเครื่องนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับตัว iTunes ก็ทำการ backup ข้อมูลนะครับต่างๆที่เราเก็บไว้เนี่ยให้กับตัว iPad เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดตัว iPad นะครับเพื่อที่จะเช็คข้อมูลแล้วก็ test ระบบตัวเครื่องกันครับผมโอเคครับ ตอนนี้ตัวโปรแกรม iTunes นะครับก็ทำการ backup ข้อมูลต่างๆนะครับที่เราเก็บไว้ก่อนหน้าที่จะเปลี่ยนชิปเนี่ยกลับคืนให้กับตัว iPad เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับตัวโปรแกรมเนี่ยก็เจอตัว iPad แล้วนะครับ ก็จะเป็นความจุนะครับจากของเดิมตรงนี้ต้องดูตรงนี้นะครับที่เป็น สามสิบสอง ตอนนี้ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปทำการเปิดเครื่องนะครับเพื่อที่จะเช็คข้อมูลต่างๆที่เราเก็บไว้นะครับว่ามาครบหรือเปล่า แล้วก็ความจุในตัวเครื่องเนี่ยโชว์เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกหรือยังนะครับแล้วก็ test ระบบต่างๆก็จะประกอบเครื่องแล้วก็ส่งคืนลูกค้ากันครับโอเคครับหลังจากลงโปรแกรมนะครับแล้วก็ backup ข้อมูลต่างๆกลับคืนให้กับตัวเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดตัวเครื่อง test กัน ทีนี้พอเราเปิดนะครับทีแรกเนี่ยตัวหน้าจอเนี่ยมันจะเขียนเลยว่า restore complete ก็คือมีการกู้คืนข้อมูลนะครับกลับให้กับตัวเครื่องสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะตั้งค่าเบื้องต้นเข้าไปนะครับเพื่อที่จะไป test ตัวเครื่องนะครับ โอเคตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าหลักนะครับแอปพลิเคชันเดิมของลูกค้าจะอยู่นะครับแต่ว่ามันจะต้องให้เรากรอกตัว ไอ ดี นะครับกลับคืนเข้าไปในตัวเครื่องแล้วก็มันก็จะไล่ติดตั้งตัวแอปพลิเคชันแล้วก็ข้อมูลที่ต้องโหลดจากตัว ไอ ดี นะครับกลับคืนให้กับตัวเครื่องแต่ว่าอันนี้ผมจะยังไม่ให้ตัวเครื่องนะครับโหลดใดๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ test อย่างอื่นก่อนนะครับนี่นะครับมันจะขึ้นเป็นไอคอนเทาๆแบบนี้ก็คือรอการยืนยันตัว ไอ ดี เพื่อที่จะโหลดแล้วก็ติดตั้งกลับคืนให้กับตัวเครื่องนะครับอันดับแรกเราก็จะมา test นะครับในตัวเครื่องก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับความจุนะครับจากของเดิมนะครับก่อนที่จะเปลี่ยน สามสิบสอง กิก ตอนนี้ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เรียบร้อยนะครับ พื้นที่ที่เหลือให้ใช้ก็จะเหลือประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิกะไบต์นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วกลับว่าความจุที่เราเปลี่ยนไปตัวเครื่องเห็นครบเรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมา test ฟังก์ชันต่างๆของตัวเครื่องก่อนที่จะไปประกอบตัวเครื่องนะครับลงหน้าจอให้มันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ผมก็จะ test กล้องหน้ากล้องหลังนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีตัวใส่ซิมนะครับก็หลักๆอุปกรณ์ที่มีก็จะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังนะครับปุ่มสวิตช์ที่เรามีการถอดแล้วก็ใส่ใหม่นะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับปุ่ม home แล้วก็ชุดลำโพงนะครับด้านล่าง แล้วก็ระบบชาร์จนะครับโอเคมีการชาร์จเข้านะครับกล้องหน้ากล้องหลังตัวสวิตช์นะครับทำงานก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนตั้งแต่เก็บข้อมูลนะครับเปลี่ยนชิปหน่วยความจำแล้วก็ลงโปรแกรมแล้วก็ backup ข้อมูลกลับคืนให้ลูกค้าเหลือขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะแกะหน้าจอขึ้นแล้วก็ไขน็อตยึดหน้าจอนะครับ sink ต่างๆแล้วก็ลงกาวตามขอบประกอบเครื่องแล้วก็ส่งงานลูกค้ากันครับผมอันดับแรกเดี๋ยวเราก็จะปิดตัวเครื่องก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น sink นะครับแล้วก็น็อตนะครับที่ยึดหน้าจอแล้วก็ sink ที่ใช้ยึดตัวซ็อกเก็ตนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บกาวนะครับบางจุดที่บางทีตอนจังหวะเราแกะเนี่ยมันจะม้วนรวมกันจนทำให้ตัวกาวเนี่ยมันหนาเพราะถ้าเกิดเราไม่เก็บเนี่ยเวลาเราประกบตัวหน้าจอลงไปนะครับหน้าจอเนี่ยมันจะไม่สนิทไม่แนบสนิทกับตัว body นะครับเราก็เลยต้องมานั่งเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับเพื่อที่ให้การประกอบลงไปเนี่ยมันแนบสนิทแล้วก็เหมือนเดิมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคครับหลังจากเราเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับทั้งหมดแล้วเช็คอุปกรณ์ทุกอย่างประกอบครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะยึดน็อตนะครับตัวหน้าจอแต่ก่อนยึดน็อตหน้าจอนะครับมันจะมี sink ตรงนี้นะครับที่เอาไว้นะครับกดทับตัวซ็อกเก็ตหน้าจอกับ touch screen นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุดง่ายนะครับอันนี้เขาโรงงานเขาออกแบบมานะครับเผื่อเวลาเราใช้นะครับเครื่องตกกระแทกเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้ตัวซ็อกเก็ตเนี่ยมันจะได้ไม่มีโอกาสหลุดนะครับตรงนี้เราก็จะใส่คืนให้ลูกค้าครบทุกจุดแน่นอนครับมันก็จะมีตรง sink นะครับมันจะมีน็อตยึดอยู่สามตัวนะครับคือพวก iPhone iPad นะครับมันจะตัดปัญหาเรื่องการตกกระแทกหรือว่าอะไรแบบนี้ครับไม่ให้ตัวซ็อกเก็ตเนี่ยมันหลุดง่ายคือเขาออกแบบป้องกันมาเลยสำหรับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับโอเคตอนนี้เราก็ไขน็อตนะครับยึดตัวซ็อกเก็ตนะครับเรียบร้อยทีนี้จุดสุดท้ายก็จะเป็นตัวน็อตยึดหน้าจอนะครับสี่จุด ทีนี้นะครับหลังจากยึดน็อตต่างๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลงกาวนะครับกาวนี้เราจะลงไม่เยอะนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยเราแกะให้แบบกาวมันอยู่ที่กับตัว body นะครับเราจะลงเสริมไปเล็กน้อยนะครับเพราะว่ากาวเดิมมันเนี่ยค่อนข้างเหนียวนะครับ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะประกบตัว touch screen ลงเนี่ยมันจะมีฝุ่นเม็ดเล็กๆที่ติดอยู่ตามหน้าจอซึ่งเราไม่สามารถไปเช็ดหรือว่าเอาผ้าไปเช็ดมันได้เดี๋ยวหน้าจอจะมีรอยนะครับเดี๋ยวผมก็จะนำไปข้างหลังเพราะว่าด้านหลังเนี่ยผมจะมีถังเป่าลมเราจะใช้ลมนะครับเป่าออกให้หมดแล้วค่อยประกบตัว touch screen ลงไปนะครับพอดีอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนเป่านะครับเพราะว่าตัวถังเนี่ยมันอยู่หลังร้านนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะนำตัวเครื่องไปเป่าลมนะครับ โอเค ผมก็เป่าลมแล้วก็ประกบทัชสกรีนทันทีเลย เพราะว่าป้องกันไม่ให้ฝุ่นนะครับ มันเล็ดลอดเข้าไปนะครับ โอเค ก็ตอนนี้เราประกอบเครื่องนะครับ เรียบร้อยทุกจุดนะครับ สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ อันนี้เราก็ลงกาวประกบหน้าจอนะครับ ทัชสกรีนเรียบร้อย ก็ตามขอบนะครับ แนบสนิททุกมุมเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราพยายามแกะให้ตัวกาวสองหน้ากาวเดิมเนี่ยที่มันติดกับตัวทัชสกรีนเนี่ยอยู่ เพราะว่ามันจะบางเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ลงกาวเสริมไปเล็กน้อยก็หน้าจอแน่นหนาแน่นอนครับผมโอเค ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเรา test เครื่องอีกครับสักหนึ่งรอบนะครับ ก็สังเกตได้ว่าถ้าดูต้นคลิปนะครับ ก็แอปพลิเคชันต่างๆของลูกค้าเนี่ยจะยังอยู่ครบ ตอนนี้มันก็จะเริ่มนะครับโหลดกลับคืนให้กับตัวเครื่องแล้วนะครับ ความจุนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น iPad Gen แปด นะครับ ความจุจากเดิมตรงนี้ที่เป็น สามสิบสอง กิกก็กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเรียบร้อยนะครับ ความจุเหลือใช้ก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิกะไบต์นะครับ โอเค เท่านี้ก็เสร็จขั้นตอนทั้งหมดของการเพิ่มความจุตัว iPad Gen แปด นะครับ ซึ่งรุ่นอื่นๆเนี่ยก็วิธีการทำเนี่ยมันก็จะเหมือนๆกันนะครับ แตกต่างกันที่ตัวชิปลักษณะแบบชิปของแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับ โอเค เท่ากับตัวนี้นะครับ ก็เพิ่มความจุ iPad Gen แปด ก็เสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง เดี๋ยวผมก็จะแจ้งรายละเอียดลูกค้าแล้วก็จะแพ็คเครื่องนะครับ ส่งกลับให้ลูกค้าทันที โอเคสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการส่งเครื่องมาซ่อมนะครับ ไม่ว่าจะเพิ่มความจุแบบนี้ เปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตหรือว่าซ่อมอาการอื่นๆ ก็สามารถติดต่อนะครับทาง Line แอดหรือว่าเพจของร้านได้เลย ลิงก์ติดต่อต่างๆนะครับทุกช่องทางกดขยายเพิ่มเติมใต้คลิปของ YouTube ได้เลยนะครับ มีทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแผนที่เพจร้าน Line แอดนะครับก็เลือกถามเข้ามาได้เลย หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามเลยก็ได้นะครับ โอเค ผมเองก็ต้องขอจบคลิปนะครับ การเพิ่มความจุ iPad Gen แปด จาก สามสิบสอง กิกะไบต์ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ